สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เป็นเตาย่างขนาดใหญ่นะครับ ตัวที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยนะครับ ความยาวทั้งตัวนะครับ จากตรงนี้จนถึงตรงนี้เนี่ยประมาณ 120 cm นะครับ หรือ 1.2 เมตรนะครับ เป็นเตาย่างขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เตรียมพร้อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอาละครับนี่นะครับ อันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากได้รับของไปแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับข้างในนะครับ ก็ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะฮะ ก็จะมีแผ่นนะครับกันกระแทกนะครับ เป็น กล่องกระดาษนะครับหนึ่งแผ่นบังไว้แบบนี้ นะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ใช้นะครับเอาไว้ก่อนครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ให้มานะครับจะเป็นด้านซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็น ที่บิดเตานะครับ สีดำนะครับ4ชิ้น นี่นะครับ4ชิ้นนะครับ มีสติ๊กเกอร์บอกว่าแถมถาดฟรีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์บอกว่าแถมถาดนะครับ ตะแกรงนะครับที่เห็นจะเป็นตะแกรง2ชิ้นนะครับ นี่นะครับ นี่1ชิ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก1ชิ้นนะครับ เตาตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นเตาอินฟราเรดนะครับ แบ่งเป็น4หัวนะครับ นี่ครับ4หัวนะครับ อันนี้หัวที่1นะครับ ฝั่งนี้เป็นหัวที่2นะครับ 3 4นะครับ ก็ข้อดีของเตาหลายหัวมันก็มีข้อดีนะครับ คือจะประหยัดแก๊สมากขึ้นนะครับ เช่นถ้าเราย่างน้อยเนี่ยเราก็เปิดน้อยนะครับ เปิดทีละครึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดทีละครึ่งก็ได้นะครับ นะครับ เปิดทีละ1หัวก็ได้นะครับ เช่นย่างน้อยก็เปิดหัวเดียวนะครับ เปิดฝั่งนี้ก็ได้1ชิ้น หรือจะเปิดฝั่งนี้แค่1ชิ้นก็ได้นะครับ หรือเปิดฝั่งนี้ก็ได้1ชิ้น1ชิ้นนะครับ แยกเป็น4หัวนะครับ อันนี้เป็นเตา4หัวนะครับ ความยาว 120 cm นะครับ ก็เป็นยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ นี่ครับใส่โฟมมาอย่างดีนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ งานดีมากนะครับ ก็ที่บิดเนี่ยมาพร้อมคู่มือนะครับ นี่นะครับคู่มือและใบรับประกันนะครับอยู่นี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้แบรนด์บิ๊กซันเนี่ย Made in Thailand 100% นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่ามีอะไรแน่นอนนะครับ อะไรมีชัวร์นะครับของไทยเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกจากกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ทั้งหมดกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ